สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL Channel ซีม่อนกินขนมโชว์พี่น้องจ้า เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดเอาน้ำมาไว้พี่น้องจ้า กินต่อ กินพร้อมเบิ่งการ์ตูนพร้อมพี่น้อง <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ กินเอากินเอาเลยพี่น้องจ้าขนม นานๆที่จะได้กินจะได้พอ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง แม่ซีม่อนบ่ค่อยซื้อขนมให้ลูกกินเด้อพี่น้องจ้า <laughs> นานๆที่จะซื้อขนมให้ลูกกิน ถืกใจคัก ตาสั้นทะเลพี่น้องจ้า แซ่บคักแซ่บแน่ขนม นานคักนานแน่ซีม่อนบ่ได้ใส่หน้า TikTok พี่น้องจ้าจัดซะเลยเพื่อน เสียงกินพี่น้องกุบกับกุบกับ เผ็ดแล้ว <laughs> ขนมใส่พริกพี่น้องจ้า เผ็ดกินน้ำต่อ ตึง <laughs> หน้า TikTok เอ้ย เอินเมื่อยเดี๋ยวกินน้ำคำใหญ่ไร ซูมมือไกลพี่น้อง ความแซ่บ ว้าย เอิน ว้าย สั้นหัวเขากินแล้วพี่น้องจ้าแซ่บคัก พี่ข้างนอก ขนม หยิบแล้วพี่น้อง ใส่ปาก เลิกเรียนมาขอกินขนมพี่น้องจ้าสงสัยอันหิวแฮง เดือนหนึ่งได้กินขนมครั้งหนึ่งก็ยังดี <laughs> ถึกใจคักติ เผ็ดอีกแล้ว กินน้ำอีกแล้วพี่น้อง ตึง หน้า TikTok โอน อาปากข้ามึงไงพี่น้อง อารมณ์ดีค่ะพี่น้องได้กินขนม ตากระเบิงโทรทัศน์พุ่นละพี่น้องการ์ตูน ถึกใจคัก ปุ่นกระดิกขาพร้อมพี่น้องปุ่น ถึกใจเฮ้ย สัมพอเด็กหน่อยมักขนมพี่น้องจ๋า ทั้งน้ำทั้งขนม น้ำโคกก็บ่ซื้อกินพี่น้อง ย่านลูกติดน้ำโคก <laughs> กินน้ำเปล่ากับพ่อเฮ็ดค่ะพี่น้อง ติดน้ำหวานนี่ว้ายบ่ได้เด้อพี่น้อง เบาหวาน <laughs> คำคันคล้ายเข็ดเก้า ซุ้งจะอิ่มเหรอพี่น้อง กินน้ำหลายก็กินขนม เอาพี่น้องซิมอนว่ากินบ่ครับ อิ่มแล้วพี่น้องสภาพอิ่ม เล่นแล้วพี่น้อง กางเกงขาขาด <laughs> ใส่ยังไงว่ากางเกงขาขาดเด็กแนวใช่ครับพี่น้องจ้า <laughs> เด็กเสกเด็กทิ้งเด็กเท่ คาตมาดกินแล้วพี่น้องนั่งพับเพียบกินแล้ว <laughs> กินจนว่ากางเกงขาขาดพี่น้อง นั่งพับเพียบกินเลยพี่น้องจ้า <laughs> ก็อย่างงัว กางเกงลูกขาแต่ย่ำใดก็ว่าดูพี่น้องใส่กางเกงขาขาดไปโรงเรียน พี่น้องเอ้ย <laughs> เท่คัก <laughs> นอนกินแล้วพี่น้อง <laughs> ความสุขของเจ้าจัดไปครับ อิ่มแล้วพี่น้องเล่นอย่างเดียว นอนกินแล้วพี่น้อง แม่เอาคักๆเลยพี่น้องจ๋า ความสุขของเด็กน้อย นั่งกินบ่เพียงพอนอนกินพร้อม <laughs> ให้พี่น้องกินแล้วพี่น้องจ๋า
จุ๊จุ๊ปะไป มุตาจุ๊จุ๊ปะไปมุตา จุ๊จุ๊ปะไป จุ๊จุ๊ปะไป。